กว่าสิบปีแล้วที่ฉันเป็นครูอยู่ที่นี่ มีอะไรมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต และมันก็ทำให้ฉันได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความเป็นครู ว่าคำว่าครูนั้นไม่ได้มีหน้าที่แค่รับจ้างสอนเด็กไปวันๆ แต่การเป็นครูทำให้ฉันได้รู้จักตัวตนและอะไรมากมายที่อยู่ภายในตัวของฉันเอง
อ้าวคุณครูสมศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูใหญ่
ค่ะอ่าดิฉันก็ดีใจนะคะที่ได้ครูจบใหม่อย่างครูมาเป็นครูสอนโรงเรียนของเรานะคะก็ห้องที่คุณครูไปสอนน่ะนักเรียนค่อนข้างที่จะสอนยากนิดนึงคุณครูต้องทำใจหน่อยนะคะ
ค่ะดิฉันจะพยายามนะคะครูใหญ่ ยังไงดิฉันก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะดิฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูเป็นครูคนใหม่ และคุณครูก็จะมาสอนที่ห้องนี้ ครูชื่อครูสมศรีนะคะ
อุ้ย อุ้ยโอ
ที่โรงเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สั่งให้มาเรียน
หรอ อย่างนั้นแหละ ไม่เรียนครูมีสิทธิ์อะไรอะมาพูดอย่างเงี้ย
ส่งของช้าจังวะ
เนี่ยกี่โมงแล้ว
เธอรู้ไหมสิ่งที่เธอทำอ่ะมันผิดกฎระเบียบของโรงเรียน
ทราบค่ะ
แล้วเธอรู้ใช่ไหมว่าโทษฐานของการที่เธอทำผิดอ่ะกฎระเบียบของโรงเรียนคืออะไร
ทราบค่ะ
เธอต้องโดนไล่ออก เดี๋ยวครูจะไปตามผู้ปกครองของเธอมา
ครูคะจะไล่พวกหนูออกจริงๆเหรอคะ
จริงค่ะ
อาจารย์ใหญ่คะอย่าเพิ่งไล่พวกเขาออกได้ไหมคะพวกเขายังเล็กอยู่พวกเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะคะอาจารย์
พวกเธอออกไปก่อน เชิญคุณครูสมศรีนั่งค่ะ ลูกศิษย์ของคุณแต่ลูกศิษย์ของคุณน่ะทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียน
ดิฉันเข้าดิฉันทราบดีค่ะแต่จะให้ทำยังไงล่ะคะเด็กๆยังเล็กอยู่ยังไม่รู้เรื่องอะไรครูใหญ่ให้โอกาสเด็กๆสักนิดนึงนะคะ
ถ้างั้นดิฉันจะให้โอกาสเด็กของคุณให้เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วดิฉันจะคอยดูว่าเด็กของคุณจะทำได้หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะครูใหญ่นักเรียนคะที่ครูสอนไปเมื่อกี้หวังว่านักเรียนทุกคนคงเข้าใจนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำการบ้านของตัวเองและพรุ่งนี้เช้ามาส่งครูได้ค่ะ เชิญค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
แกไปไปเลย
ขอบกัน คุณครูคะ
มีอะไรจ๊ะ
หนูมีเรื่องจะบอกครูว่าหนูขอโทษนะคะเรื่องเหตุการณ์วันนั้น
เธอจะมาขอโทษครูเรื่องอะไรล่ะจ๊ะในเมื่อเธอก็ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ก็หนูทำให้ครูได้รับบาดเจ็บนี่คะ
มันไม่สำคัญหรอกนะในเมื่อเธอก็คือลูกศิษย์ของครู ถ้ามีอะไรเธอก็บอกครูได้ แล้วก็ขอให้เธอทั้งสองคนกลับไปคิดให้ดีแล้วก็ปรับปรุงตัวให้ดีแค่นี้ครูก็พอใจแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยังไงดีวะ กูยังไม่มีเงินให้พวกมันเลยอ่ะมันเอากูตายแน่เลยอ่ะ
แย่แน่เลยว่ะตอนเนี้ยมันกำลังจะมาแล้วแหละ
เฮ้ยมันมากันแล้วเฮ้ยไหนเงินอ่ะ บอกจะให้วันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีได้ไงอ่ะ
ก็ขอเลื่อนไปอีกนิดนึงไม่ได้
ไม่ได้ต้องเอาไปจ่ายเจ้านายเขา
พี่ขอร้องเถอะ แบบว่าไม่มีจริง
ๆจะเบี้ยวกันนี่หว่า
ไม่ได้เบี้ยวอ่ะ
มีเรื่องกันใช่ไหม
เปล่านี่
จะทำอะไรกันอ่ะโอ๊ย
โอ๊ยครู ครู ครูเป็นอะไรอะครู
ครู คุณครูคะ
ครูจะเพิ่งตาย
คุณครูคะ
ครูหนูขอโทษ
ครูตายแล้วหรือเปล่าวะ ครูคะ
ช่วยด้วย
ด้วยความรักและห่วงห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตาหลอมนาครับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ภัยเพ็งเสงี่ยมค่ะ แสดงเป็นครูใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิไลพรลุกมูล รับบทเป็น ครูสมศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสริพรต่อชนรับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะอรพัฒน์แจ้สูงเนิน รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
ให้โอกาสพวกเขาก่อนได้ไหมคะ อ้าวพวก นักเรียนเข้าใจที่ครูสอนแล้วใช่ไหมคะ เอาใหม่นะ
คือยังไงดีวะเงินก็ยังไม่มีให้พวกมันเลยอะลอกตายแน่เลยอะ
แน่ว่ะมึง มันกำลังจะมา